ไม่ชิคติดลบดินนี่แต่สตอพอดมแท้เนี่ยครั้งแรกมาเก็บสตอเบอรี่ มาอยู่สวีเดนสบปีแล้วมาอยู่สวีเดนสิบห้าปีค่ะครั้งแรกที่ได้มาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะคนมาเก็บเยอะมากเลยค่ะคนมาเก็บเยอะมากเลยค่ะ <Ske pt necessary> ูใหญ่มากเลยค่ะสวย ยิบ้อริสกราไปมามรคอบมาขิ้นบล็อกสวยเออเจ้าเห็ดเจ้าเห็ดเสร็จเบอยเออบอวิดีโอก่อนนะเจ้าคอมมาทินเด้ ว้าวอร่อยไหมคะมหวานไมหมลูกอลิชอบไหมคะมาเก็บอยู่กรุ๊ปแบบอืออืออุ้ยฮฮะ อยู่เดลินลาอกสูตรอกที่ตะหาพ่อชิคเด็ดให้ดีอุ่น